เดี๋ยวเอ็มโทรหาป๊าป๊าแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
นี่เอ็มดูอันนี้ดูอะไร
อ๋อไม่รู้
อันนี้มันดูเพีย
นิชา
ขาว
นิ
มันหัวไง
ฮะ
มันดูหัว
เอ็มไม่รู้จักมันคือตัวอะไรนะ
มันคือว่าต้นไง
เหรอครับ
ใช่มีหัว มีหัวด้วย
ไหน
มีหัวหนูนี่ไง มีหัว
มันทำท่ายังไงอะน่ะ มันทำท่ายังไง <laughs> เอาลุกขึ้นก่อน พี่บอสครับ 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 ทำยังไงอะทีวีมันเปิดไม่ติดอะ
ฮะ
ทีวีเปิดไม่ติดทำยังไง หืม
เขาปิดแล้ว
หืม
เขาปิดแล้ว
ปิดแล้ว ทำนิชาก่อน นิชา ทีวีเปิดไม่ติดไม่ดูได้ไหม
ฮะ
นอนเลยได้ไหม
เจ็บ
จริงเหรอ <laughs> เอ้า พี่บอส อย่าแกล้งน้อง
ตัวนี้ตัวนี้กี่กะตัวนี้กี่กะตัวนี้กี่กะ
ครับ
ตัวนี้กี่กะ
ครับ
ตัวนี้กี่กะ
ครับ
ทำดู
อ๋อไม่ดู
ทำดู
ครับ นิชาหิวข้าวมากเลยเหรอ <laughs> กินนมหมดขวดนึงแล้วนะ แล้วก็กินอีกใช่ไหม <laughs>
ค่ะ